สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์ฝากฟ้าฝากดินนะครับซึ่งเขียนโดยคุณวิมลใสนิ่มนวลอยู่ในแนวหน้าออนไลน์นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่า ผู้นำด้านจิตวิญญาณกับซุปเปอร์สตาร์ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อะไรที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิด อะไรที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ ในยุคที่เครื่องมือการสื่อสารมีประสิทธิภาพสูงและผู้คนในชาติเกิดความแตกแยกกันขึ้นมา เมื่อมันเกิด และมันเป็น ผมก็ร้องว่าฮ่า เพราะผมเห็นว่าไม่มีนักการเมืองสักคนเดียวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ที่จะเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณขึ้นมาได้ ตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกๆจากพวกเสื้อส้มเนี่ยนะครับผมก็ได้แต่หัวเราะเหมือนกันนะครับเพราะรู้ว่าพวกเขาจะอวยใครให้เป็นอะไร จะให้สูงส่งแค่ไหนเนี่ยก็ย่อมได้หรือว่าจะเหยียบย่ำจะเหยียดหยามใครให้ต่ำทรามแค่ไหนอย่างไรก็ทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็พวกเขาก็ฟินกันเองแต่ที่ร้องฮ่าเนี่ย ก็เพราะว่ามีสื่อสองสามคนครับบอกว่าคุณพิธาเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับผมไม่ได้อิจฉาคุณพิธาเลยครับมีแต่สงสารซะด้วยซ้ำไปที่เห็นเขาเนี่ยตกเป็นเครื่องมือของความเชื่อที่เขารับมันเอาไว้ในหัวของตัวเอง เขาเลยต้องใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยหนักเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพื่อบรรลุสู่ความสำเร็จตามที่ความเชื่อนั้นวางเป้าหมายเอาไว้ ที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะไม่อยากให้คนทั่วไปเข้าใจตามที่สื่อเขายกย่องและก็ความดีงามของผู้นำด้านจิตวิญญาณเสื่อมทรามลงนะครับส่วนคุณพิธา จะคิดว่าตัวเองเป็นอย่างที่คนอื่นยกย่องหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบหรอกครับ ผมขอยกตัวอย่าง บุคคลร่วมสมัยที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ พอให้เห็นว่าพวกท่านเหล่านั้นเนี่ยมีชีวิตยังไงและทำอะไรหรือกล่าวอีกแบบหนึ่งก็คือมีบุคลิกภาพแบบไหนนั่นแหละครับ คนอย่างมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เกิดที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยเป็นนักต่อสู้ด้วยสันติวิธี มีการเรียกร้องสิทธิพลเมืองเรื่องสีผิวที่คนเนี่ยรู้จักกันทั้งประเทศ ถูกคุมขังมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับถูกแทงที่หน้าอกบ้านก็เคยถูกวางระเบิด ตัวของมาร์ตินและครอบครัวถูกทำร้ายมานับครั้งไม่ถ้วน มาร์ตินกล่าวสุนทรพจน์จำนวน สองแสนห้าหมื่น ครั้ง เขียนหนังสือมาห้าเล่ม แล้วก็บทความอีกมากมาย การทำงานอย่างหนักและความสามารถในการสื่อสารของเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นที่นับถือมาก สุนทรพจน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือสุนทรพจน์ที่มีชื่อว่าผมมีความฝันหรือว่า I have a dream ที่เขาพูดถึงขั้นบันไดของอนุสาวรีย์ลินคอล์นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ต่อหน้ามวลชน สองแสนห้าหมื่น กว่าคนด้วยกัน มีทั้งผิวขาวแล้วก็ผิวสี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขาเป็นผู้ชายอายุน้อยที่สุดนะครับที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในวันที่เขากล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจ ที่มีชื่อว่า ข้าพเจ้าได้ไปถึงสุดยอดของภูเขาหรือว่า I've been to the mountain top บนระเบียงชั้นสองหน้าห้องที่โรงแรมลอเรนในเมืองเมมฟิส เขาถูกลอบยิงจนเสียชีวิต นี่คือมาร์ตินลูเทอร์คิง อีกคนหนึ่งมหาตมะคานธี ชื่อจริงคือ โมหนะธาตุกลมจันทร์คานธี เกิดวันที่สอง ตุลาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สามสิบมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มหาตมะคานธีเนี่ยเป็นนักกฎหมาย นักชาตินิยมที่ต่อต้านลัทธิอาณานิคม แล้วก็เป็นนักจริยธรรมทางการเมืองชาวอินเดีย ซึ่งนำเอาหลักการต่อต้านโดยสันติวิธีสำหรับใช้นำกระบวนการต่อสู้เพื่อเอกราชจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษจนสำเร็จ สันติวิธีของคานธีเนี่ยมีอิทธิพลต่อขบวนการสิทธิพลเมืองแล้วก็เสรีภาพทั่วโลกเลยนะครับ อีกคนหนึ่งคือติชนัทฮัน เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นัทฮันเนี่ยเป็นพระภิกษุนิกายเซน ชาวเวียดนาม เป็นกวีเป็นนักเขียนเป็นนักเทศน์และก็เป็นผู้ที่สนับสนุนสันติภาพ มีการรณรงค์เพื่อยุติสงคราม จึงทำให้รัฐบาลเวียดนามเนี่ยไม่ยอมรับในตัวของเขานะครับทำให้เขาต้องลี้ภัยอย่างเป็นทางการไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส และก็ก่อตั้งหมู่บ้านพลัม ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของชุมชนสงฆ์ที่เมืองบล็อกโด ประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ระยะแรกๆเนี่ยใช้เป็นแหล่งพักพิงของผู้ลี้ภัย ก่อนที่จะมีนักบวชตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา เขียนหนังสือไว้หลายเล่มครับ แล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลก มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสิริอายุ เก้าสิบห้า ปีด้วยกัน ผมอยากจะยกตัวอย่างอีกหลายท่านนะครับ อย่างเช่นแม่ชีเทเรซาอย่างนี้ ท่านดาไลลามะอย่างนี้ เลโอตอสตอยอย่างนี้ ซึ่งเป็นนักเขียนชาวรัสเซีย หรือแม้แต่พระอริยสาวกในพระพุทธศาสนาก็มีนะครับ แต่ที่ยกมาเนี่ย ก็พอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าผู้นำด้านจิตวิญญาณเนี่ยเขาทำอะไร แล้วเขามีชีวิตเป็นยังไง สรุปอย่างสั้นที่สุดก็คือผู้นำด้านจิตวิญญาณเนี่ยคือผู้ที่มีปัญญา มีสัจจะ มีความเมตตากรุณา หรือว่ารักเพื่อนมนุษย์ มีหลักคิดที่เกิดจากประสบการณ์ของตน หลอมรวมคนในชาติ ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตน ทั้งหมดเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอุดมคติของพวกท่านก็น่าจะได้นะครับ และมันก็เป็นพลังดึงดูดผู้คนให้เคารพแล้วก็ศรัทธาพวกท่านอยู่ ไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ใช่เรื่องของการปั่นกระแส ไม่ใช่เรื่องการสร้างภาพ การยกย่องสรรเสริญกันเองในหมู่พวก เพื่อที่จะได้ครองอำนาจ ส่วนกรณีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย ผมคิดว่าใครที่ติดตามการเมืองมาตลอดก็คงจะรู้ได้เองนะครับ ว่าเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณตามที่มีคนยกย่องหรือไม่ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมเห็นว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ